หมอในแพทยสภา คุณหมอ ที่อยู่คณะกรรมการแพทยสภา ผมขอฝากน้องฝากพี่น้องชาวไทยนะครับ เรื่องคุณทักษิณชั้นสิบสี่เนี่ย ถ้าจะต่อว่าหมอนะ ไม่ควรจะต่อว่าหมอ ที่อยู่ในแพทยสภาแล้วก็ตัดสินออกมา เรื่อง รายงาน ของหมอสามคนนั้นที่เขาบอกว่ารายงานเท็จ ให้คุณทักษิณเนี่ยดู เหมือนกับไม่สบายวิกฤต เวลาเราโทษใครเนี่ยครับเราต้องแฟร์ หมอในแพทยสภาเนี่ย เขาได้ตรวจเอกสารเขาได้ดูอย่างเรียบ รอบคอบ เราเชื่อว่าหลายคนในนั้นก็คงหนักใจ เพราะก็เป็นห่วงตำแหน่งตัวเองเป็นห่วงบำนาญเป็นห่วงนู่นเป็นห่วงนี่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาตัดสินออกมาเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด จากข้อมูลที่เขาได้รับ เราควรจะชมนะครับ เวลา มีกลุ่มคนหรือบุคคล ที่เขาตัดสินใจ based upon fact แต่ไม่ใช่ based upon ความรู้สึก หรืออำนาจ หรือความกลัว งั้นผมฝากนะครับพี่น้องชาวไทยนะจะโจมตีใครนะ หรือโจมตีกลุ่มหมอนะ ไม่ใช่กลุ่มหมอที่อยู่ในแพทยสภาครับ แต่ถ้าโจมตีอย่างที่ผมบอกตลอดต้องโจมตีหมอ นะครับที่ ทำรายงานเท็จขึ้นมา ที่ทำให้วันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหา เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันนะครับวันนี้ประเทศไทยมีปัญหาจริงปัญหาเรื่องอะไร เรื่องความไว้วางใจ นะ เรื่องการเชื่อถือ สำหรับสถาบันทุกสถาบันเลย อย่างน้อยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยหรือคนไทยเนี่ยก็ยังคิดตลอดเวลาว่า สถาบันหรืออาชีพการเป็นแพทย์เนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สูงสุดแต่พอมีหมอสามสี่คนห้าคนกี่คนเนี่ย ที่มันดึงมันต่ำลงมาเนี่ย มันก็เลยทำให้ความรู้สึกของคนไทยเนี่ย เสียไปหมดเลยประเทศชาติเสียไปหมดเลย งั้นช่วยกรุณานะครับถ้าจะอัดใครนะ ควรจะอัด หมอ ที่ทำข้อมูลเท็จ แล้วผมก็ฝากแพทยสภานะ พักใบอนุญาตทำงานเนี่ยสำหรับสองสามคนนั่นนะ พอเหรอครับ พอเหรอ เพราะกลุ่มเขาเนี่ย ทำให้วันนี้ รัฐบาลก็ขาดความมั่นคง นะครับไม่รู้จะเจรจาเรื่องเศรษฐกิจยังไง คนไทยทั้งประเทศ หมดความศรัทธา นะครับกับการเชื่อถือสถาบันแพทย์ สถาบันยุติธรรม แต่เพียงได้พักเนี่ยพอเหรอครับ ควรจะ ดำเนินคดีเข้าคุกเลย นะโดยการที่แพทยสภาเนี่ย ก็ควรจะไปร้องเรียน นะครับระบบยุติธรรม ว่าเขาทำให้พวกคุณอับอายขายหน้า ทำให้พวกคุณเสีย คราวนี้ผมก็อยากชัดเจนอีกทีนะอ่ะนี่เรื่องหนึ่งแล้วนะจะโทษใครโทษได้ถูกนะ ผมก็ดูในโซเชียลมีเดียตลอดนะก็มี นักวิเคราะห์คนนั้นนักวิเคราะห์คนนี้นักกฎหมายใหญ่คนนั้นนักกฎหมายใหญ่คนนี้ นักการเมืองที่ไม่ชอบเพื่อไทยไม่ชอบคุณทักษิณ ออกมาพูดกันอยู่ได้ซ้ำซากว่าเพราะคดีเนี้ย ที่แพทยสภาตัดสินออกมาเนี่ย จะต้องทำให้คุณทักษิณกลับไปอยู่ในคุกไป ไม่มีทางเลยครับผมไม่ได้เข้าข้างคุณทักษิณนะ แต่ทำไมพวกนี้ต้องสร้างข่าว เบียดเบียนความจริงแฟกต์ ไปให้อยู่ไปทิศทางที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิด คุณทักษิณเนี่ยจะซ้ายขวาบนล่างถูกผิดยังไงก็ได้เนี่ยเขาเป็นนักโทษ เราก็มีหมอเนี่ยแหละวินิจฉัยออกมาว่าเขาต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วจะให้เขายังไงอะเถียงเหรอ ถ้าหมอวินิจฉัยให้เขาไปอยู่ดวงจันทร์เขาต้องไป นั่นได้หยุดสักที นะครับแล้วในเวลาที่เขาใช้อยู่ใน ห้องที่ชั้นสิบสี่เนี่ยเขาก็นับว่าเป็นเวลาที่ใช้อยู่ในคุกเพราะเป็นการตัดสินใจของหมอที่ผมพูดเมื่อกี้ล่ะ ที่ทำให้ระบบเสียหายนะครับ ถามว่ามีคนที่เลวร้ายกับเรื่องนี้มากกว่าหมอไหมผมเชื่อว่ามี แต่เราจะตัดสินใจอะไรเนี่ยเราตัดสินใจบนพื้นฐาน ของหลักฐาน บนพื้นฐานของหลักฐาน อ่า เขาบอกว่าโจรที่ดีเนี่ย คือโจรที่ไม่ถูกจับ ก็โจรอยู่ดีอ่ะ แต่หมอสามคนนั่นน่ะ ถูกจับแล้ว แต่ไม่หมายความว่า สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยจะมากระทบให้คุณทักษิณต้องส่งกลับไปอยู่ในคุกเอา fundamental แค่นี้ก่อนไม่ได้เข้าข้างใครเลย คุณเป็นนักโทษอะ เรือนจำ ตำรวจ หมอ ระบบยุติธรรม เขาบอกว่า คุณไม่สบายวิกฤตอ่ะ แล้วคุณจะไปเถียงเหรอ อันนี้เอาชัดเจนนะครับเพราะผมเบื่อหน่ายจริง ฟังคนนู้นฟังคนนี้นะครับ อีกเรื่องนึงที่ตอนนี้ เริ่มเละเทะแล้วเนี่ย ก็คือเรื่องระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย อย่างที่เราเห็นข่าวกันนะครับ ก็มีข่าวลือเพราะข่าวลือมันกำลังชัดเจนแล้วนะ ว่ามีการสั่งการให้ ระบบ ดี เอส ไอ ระบบนู้นระบบเนี้ย ไปเล่นงานสวหกสิบคน เข้ามาหัวกัน อันนี้ผมก็จะเถียงเหมือนกับที่ผมเถียงเรื่องคุณทักษิณกลับไปเข้าคุกไม่ได้ ก็เมื่อกฎมันตั้งมาอย่างนั้นน่ะกฎที่ตั้งด้วยคณะกรรมการของคุณประยุทธ์นะจันทร์โอชานะ ไม่ได้ตั้งโดยเพื่อไทยไม่ได้ตั้งโดยภูมิใจไทย ว่าให้การเลือกตั้งสวเนี่ยมันอำนวยการหัวอันนี้คุณรู้ใช่ไหม กฎเกณฑ์ในการเล่นเกมตั้งสวเนี่ยมันอำนวยให้หัวกัน แล้วพอเขาทำตามกฎเกณฑ์เลยเนี่ย ก็จะมาเล่นงานกันตรงนี้อันนี้ต้องไปถามนะรัฐบาลคุณประยุทธ์นะ ว่าคุณตั้งกฎเกณฑ์ให้มันมีวิธีหัวกันได้ยังไง แล้วเมื่อมีแล้วแล้วเขาทำกัน ถูกไหมครับว่า จะมาเล่นงานเขาก็ยาก นี่เป็นประเทศไทยอ่ะ กฎมันอำนวย ให้คนรวย กฎมันอำนวยให้คนที่มีอำนาจ กฎมันอำนวยให้คนที่อยากทำผิดทุกระบบเลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยจรรยาบรรณเนี่ยของคน นะครับที่รู้ดีว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วล่ะ มันมีแต่อำนาจมีแต่เงิน และยิ่งภาวะนี้พูดให้ฟังเลยนะข้าราชการ นะครับหรืออะไรๆอำนวยเนี่ย ก็ หิวเงินกันก็แล้วกัน เหนื่อยใจ นะมีคนมาบ่นให้ผมฟังเยอะมาก เรื่องถูกไถ เรื่องถูกอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ไม่ได้พูดผมไม่ได้บอกเขาทุกคนทำนะแต่คนทำเนี่ยแหละ คือคนทำให้ระบบมันเสียหาย ก็อยากให้พี่น้องประชาชนไทยเข้าใจกันนะครับว่า เราเองเนี่ยแหละต้องมีจิตใจที่บวกจิตใจที่ดี จิตใจที่ไม่โกงกิน จิตใจที่ไม่ฟังดราม่าไม่เชื่อดราม่า จิตใจที่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าไปในทิศทางที่ดี สุดท้ายแล้วนักการเมืองข้าราชการ คนที่ทำผิดเนี่ยเขาทำไม่ได้หรอก ถ้าพวกคุณไม่ยอม แต่ที่เขาทำได้ทุกอย่างเนี่ย เพราะเราจะด่ากันบ่นกันว่ากัน เครียดกัน แต่ท้ายแล้วเราเจอเขาเรายกมือไหว้เขาทุกคน เรายังเรียกเขาว่าท่านเรายังให้เกียรติ ก็ฝากกันหน่อยนะครับ นี่เป็นการบ่นของคุณทอมตอนเช้านะ